สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกคนเลยครับผมช่อง Fun Fishing Channel นะครับ วันนี้นะผม <laughs> อยู่ที่สงขลานะครับวันนี้นะครับก็ออกทริปนะครับลงเรือตกปลานะครับกับเพื่อนๆนะครับ ก็ประมาณ หกเจ็ด คนนะครับเอ่อออกทริปที่นาทับนะครับจังหวัดสงขลานะครับ ก็จะไปตกปลานะครับ ตกปลากับเรือออกทะเลนะครับ ก็เป็นทริปแรกของปี สองห้าหกแปด นะครับ ยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับ ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องเดินทางก่อนนะครับนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ลงเรือจุดลงเรือแล้วนะครับ ผมคลองนาทับนะครับสงขลานะครับ ก็จะลงเรือกันนะครับธรรมชาติมากโอ้วันนี้เรือลำใหญ่นะครับ เรือลำใหญ่โอ้ตัวใหญ่นะอือเก่งโอ้อุดมสมบูรณ์
ผมไม่รู้ช่องไหนผมเลยตามมา อ๋อ ฮะ ฟานฟิชชิ่งเหรอ
<laughs>
ไม่เคยได้ยินเลย
โอ้บรรยากาศนะครับผมนี่นะครับ ก็ตอนนี้เรามาเรือลำนี้นะครับ โอ้มีปลากระโดดด้วยนะครับลงแล้วนะครับผมนี่ถึงหมายแล้วนะครับผมขอจิกก่อนเลยนะครับจิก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 
หน้าร้อน
ไม่ไม่ใช่ต้มพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เก้าน่าวะ
ของเขาด้วย
ไม่รู้อะไร เอา สักบล็อกเลย สักบล็อก
ผมเลยวันเดียว
เบอร์เดิม เบอร์กับมัด
มันไว้ไหมเอาเอาวิ่งไปบ้างก็ได้ครับ
วันวันพอสภาพกันทัดเลย
ว้ายกุดลำกันเลย
กุลา
ดูไม่ต้องได้หรอก
เออ
ไว้คือใช้นาก็ลุย
ใช่หน้าเธอมาเป็นเก้ง
ไปเลยครับ
ใช้นาก็ลุยว่าป่าเนี่ยมันลุกตรงนี้
มาเลยจะบังใจวิ่งอินบังกองไอ้บังกอง
มาให้กุ้งเป็น มัน
ก็หมอไปนะ
ก็เคยงูจังเนี่ย เอายาวนี่เกี่ยวนี่
ผมไม่ตายดิ ได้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 
เอาสร้อยนกเขา หาจังหวะก่อนยกบึ๊บเลย อึ๊บ โอเคใส่นกเขา
เอาไปดีเลยครับ
กินรอบลำแล้ว
โอ้โหตัวตัวเลยเว้ย
โอ้ย
ไปเลยครับ
ตังเรื่อง
ปังจอ
อ่าน
อ่ะโดย ตัวตัว รอบลำรอบลำ
อ๋ออ๋อ
จ้าลุด กินรอบลำแล้วโอ้มัวมันแล้ว
เร็วเร็วไปอยู่ที่ไปอยู่ที่เดิมกันไหนไหนไหน
กันกินตรงไหนนะกลางกลางน้ำใช่ไหม
มาดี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 
อ๋อได้ไปได้ไป
มันดีอยู่
วิ่ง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 
อ๋อได้ได้ได้ อ่ะผ่อนมุมเลย
เราสั่งให้หวานนะครับอันนี้หวาน
โอ้โห นั่นลอกโวฮันเตอร์ เสียงสนั่น โอ้โห
ต่อครับคุณต่อเลยครับ โอ้โหก็ตก
ครับ
ก็ตกก็ตกก็ตก
ผ่านกินรอบลำแล้วครับตอนนี้นะครับช่วงชุลมุนนะครับ ไม่มีใครกินข้าวแล้วครับโอ้ โอ้ย เขาฟุ้งแล้วเขาฟุ้งแล้ว โอ้ย
นั่นเอาเอาทางนั้นบ้างที่ทางเท้าที่มึงเอาปลามาไหว เดี๋ยวเองไหม
โอ้โห
มัวหมดแล้วกินกันมัวหมดแล้ว เอ้าพันของใครเดี๋ยว ก่อน ปลาก่อน
เอาเอามา โอเคครับ
ขอบคุณครับครับ
กินแล้วเดี๋ยวก็กูมั่งผมต้องใครเดี๋ยวกูนี่
โอ้โหต้องตัวเลยร้อยจริง หายจ้ะ ไอ้จ้ะ
เดี๋ยวนั่นกันมากินมานะกันนั้นกันนั้น
มัวมาแล้วมัวมาแล้วครับ กินปักเดียวแล้ว มัวหมดแล้วมัวหมดแล้วกินพร้อมกันหมดเลยรอบลำเลยเอาลูกเอา เอาเอางัดเข้าไปเอาโอ้โหโอ้โหกดหนัก โอ้โห ยกเลยยกเลย
กินกินกินอีอีรุ่นเลยเดี๋ยววิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค เอา เอาแล้วครับ เอา ตัวนู้นเราตัวนู้นเรา
ได้อยู่
มันแล้วครับตอนนี้มันแล้ว วุ่นวายไปหมดแล้วครับรอบลำเรือ
สวยจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
เฮ้ยโอ้ยตัวนี้ใหญ่
จิ้มจิ้มเบ้อะลึกอยู่เบ้
นี่ใหญ่กว่า
โอ้มาอีกแล้วนะครับนะครับมาอีกแล้ว
อ๋อแล้วเขา
โอ้ซอยนกเขานะครับ
รู้ป่ะ
ซอยนกเขายกปุ๊บโอ้โห
ใช่แบบนี้ใช่แบบ ยังอยู่ เดินไปไหน
อ่าต้องดึงดึงเท้าอีก จมจมเลยปาก อ๋อวิ่ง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  จมเลยเราจมเลยเรามีจมเท้าเลย
เดี๋ยวอีกเดี๋ยว โอเค
ง่ายดีง่ายดี
สวยงาม
อืมก็ได้
ไซส์สวยไซส์สวย อืม โอ้ โอ้ช่วงชุลชุลมุนอีกแล้ว ช้อนเล่ช้อนเล่ช้อนทะเล ไม่ต่อไป มาแล้วช้อนทะเล ได้แล้ว
มันอยู่จุกแล้วเดือด
เป็นเพชรเดี๋ยวแต่ว่าข้าวแล้วนะ
มันมาจากที่มันเค้งครับ
แกงปลามันเนี้ย
บางคนกลางน้ำเลยเดี๋ยวกลางน้ำ
ช่วงจังหวะชุลมุนนะแป๊บเดียวเต็มเข่ง ในขวดน้ำลิตรขวดเจ็ดร้อยห้าสิบซีซี เทียบกับขนาดปลา นี่เข่งนะเข่งเข่ง เต็ม ปิดทริปแล้วครับวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูปลารวมกันนะครับ เนื้อปลารวมวันนี้นะครับ นี่นะครับ
มันนี่มันหลายปีแล้วผมไม่มีเจอที่แล้วไม่มีลมตก เลยไม่ได้บอก
ไปเยอะห้ามาอยู่มันเดือด
เต็มถังเลยนะครับ
แต่ไปเยอะยังไงไม่ได้ไม่ว่าที่ลุ้นมา
น่าจะเป็นถังสองร้อย ลิตรได้ไหมครับ
ไปเยอะมาเลย
นี่ครับสวยมากนั่นคือ
อ่ะมึงโดนช่วงนี้ เอ็กซ์ห้าอย่าง
นี่ครับให้ดูครับนั่นเคยนะครับ ปุ๊บ
หรือว่าปลา
ตัวใหญ่มาก
หรือว่าปลาโลมายก
โอเคครับผม